สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคตในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า ถ้าต้องการความสำเร็จให้ทำสมาธิเป็นอันดับแรก ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ พระศาสดาเนี่ยบอกไว้ 4 อย่างเพื่อนๆในความเจริญทางโลกก็คือปรารถนาสิ่งใด การที่จิตกิจการงานของเราจะดี มีความเจริญรุ่งเรืองพระองค์บอกว่าอันดับแรกศีลเนี่ยต้องดีเพื่อนๆ 2 ไม่เหินห่างจากฌาน 3 ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา และอย่างที่ 4 ทำสุญญาคารวัตให้งอกงาม ก็คือวิเวกหลีกเล่นบ้างเพื่อนๆ ตัวไม่เหินห่างจากฌานก็คือการอยู่กับลม การอยู่กับลมหายใจแค่นี้ แค่ชั่วรัดนิ้วมือเนี่ย พระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลาย ถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วการเพียงรัดนิ้วมือ เอานิ้วมือมางอเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าพระเจ้ามีคำตอบทั้งหมด เวลาเราสงสัยเนี่ยให้ค้นหาในคำพระศาสดาเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวเว้นแวนจากป่วยกล่าวไปใหญ่หรือเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั่นเล่า ยิ่งเพื่อนๆทำมากยิ่งดี แต่ขอน้อยๆก็ขอแค่รัดนิ้วมือเดียวเพื่อนๆ ดังนั้นอย่าไปคิดว่าเราทำน้อยๆเนี่ยจะไม่มีประโยชน์ มีประโยชน์หมดนะฮะ พระเจ้าไม่มีการพูดเล่น ไม่มีการพูดเพ้อเจ้อ ดังนั้นแม้ขณะจิตเดียวเนี่ยที่เพื่อนๆรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยก็มีคุณค่ามหาศาลแล้วนะฮะ ศีลดีของเราคือศีลห้าเพื่อนๆ คือฆราวาส ไม่เหินห่างจากฌานก็คือทำสมาธิบ้าง วันละ 5 นาที 10 นาทีก็ยังดีเพื่อนๆ เราทำให้สม่ำเสมอเป็นประจำ เพื่อนๆจะรู้สึกว่าชีวิตนั้นจะเปลี่ยนไปนะฮะ อุปสรรคจะน้อย และความสำเร็จในชีวิตเนี่ยจะค่อยๆมีขึ้น สี่อย่างนี้เป็นเหตุปัจจัยให้สำเร็จทุกอย่างเพื่อนๆในโลกนะฮะ ทั้งทางโลกและทางธรรมเลย อย่าลืมว่าศีลดี สมาธิดี ไม่ห่างจากฌาน มีวิปัสสนา วิปัสสนาคืออะไร คือเห็นความไม่เที่ยง เห็นความเป็นอนิจจังในโลกเนี่ยแปรเปลี่ยนเพื่อนๆ อย่ายึดมั่นถือมั่นมากนะฮะ และสุดท้ายก็คือให้สุญญาคารวัตงอกงามหลีกเล่นบ้างนะฮะ เราอยู่กับบ้านเนี่ยก็ทำได้เพื่อนๆ เรานั่งเงียบๆเนี่ยสักพักหนึ่ง หรือทำงานอยู่เนี่ยที่ทำงานเพื่อนๆ หลังทานข้าวก่อนเข้างาน เราก็นั่งเงียบๆสัก 5 นาที 10 นาทีเพื่อนๆ รู้ลมหายใจเข้าออกนะฮะ จะเป็นจิตที่มีกำลังในการที่จะต่อสู้การงานทางโลกต่อไป จิตที่สงบเนี่ยเพื่อนๆจะมีกำลัง ร่างกายเนี่ย ต้องเคลื่อนไหวถึงจะมีกำลัง แต่จิตเนี่ยต้องนิ่งถึงจะมีกำลังเพื่อนๆ ไม่ให้ฟุ้งไปในอารมณ์ต่างๆ จิตจึงจะมีกำลังเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ได้ทราบหลักการแล้วว่า การปฏิบัติภาวนาเนี่ยจะทำอย่างไรนะฮะ รู้ลมหายใจหรือรู้การทำงานในปัจจุบัน 2 อย่างหลักๆ